บุญกรรมอันใด ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกัน พ่อแม่ลูกผูกพันด้วยกฎแห่งกรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เรื่องของกรรม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ข้อความจาก Facebook พระอธิการนภดล วัดหนองรัว ว่าด้วยเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ทำให้พ่อแม่ลูกผูกพัน และมาพบกันเพื่อชดใช้เวรกรรมต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม เวรกรรมได้ลิขิตเอาไว้แล้วในชาติก่อน ให้แง่คิดในการดำรงชีวิตและการเลี้ยงดูลูกน้อยให้เป็นคนดี กฎแห่งกรรมพ่อแม่ลูก คัมภีร์กฎแห่งกรรมสามชาติได้บันทึกไว้ว่า สามีภรรยา จะมีกรรมร่วมกันมา ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้าไม่มีกรรมร่วมกันมา ก็ไม่อาจอยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกันได้ บุตรธิดาคือหนี้ ไม่ว่าจะเป็นทวงหนี้หรือชดใช้หนี้ ไม่มีหนี้ไม่มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันได้ ดังนั้นสามีภรรยา ที่มีกรรมดีร่วมกันมาย่อมสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียว ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ส่วนสามีภรรยาที่มีกรรมชั่วร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ย่อมทะเลาะเบาะแว้งบ้านแตกสาแหรกขาด ไม่อาจอยู่ร่วมกันจนวันตาย ส่วนบุตรธิดาที่มาทวงหนี้ เป็นลูกที่ไม่เอาไหนเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจไม่วายเว้น และบุตรธิดาที่มาใช้หนี้ จะสำรวมระวังรู้คุณทดแทนคุณ ไม่กล้าทำให้พ่อแม่ชอกช้ำใจ ชาวโลกทุกคนเกิดมาต่างนี้ไม่พ้นพบพรากสุขทุกข์เศร้าอภัย แค้นรักชัง นี่คือผลของกรรม ปลูกเหตุเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ไม่ว่าจะเหตุผลใด ล้วนหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น ทำไมถึงเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน เป็นคำถามที่พ่อแม่หลายคนอาจเคยสงสัย ทำไมคนนี้คนนั้นถึงเกิดมาเป็นลูกของฉัน เมื่อมีเหตุผลก็ย่อมมีผล เป็นส่วนประกอบ ถ้าพูดกันตามหลักวิทยาศาสตร์ เราทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่า เกิดจากความรัก แต่งงาน จะมีเจ้าตัวน้อย เช่นเดียวกับในทางหลักพระพุทธศาสนา เราเกิดมาผูกพันกันด้วยเวรกรรม 1. ลูกน้อยเกิดมาเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ด้วยผลบุญที่เราทำร่วมกันมาในอดีต ด้วยบุญคุณที่มีต่อกัน เราเรียกเด็กๆเหล่านี้ว่าลูกกตัญญู เขาเกิดมาเพื่อทดแทนบุญคุณ เป็นเด็กดีฉลาดเชื่อฟัง เขาเหล่านี้ไม่มีทางจะทำอะไรเสียหาย ให้พ่อแม่ต้องกัดกลุ่มกังวลใจ 2. ลูกน้อยเกิดมาเพื่อล้างแค้นพ่อแม่ ด้วยกรรมที่สร้างกันมาจึงเป็นลูกล้างผลาญ ทำให้ครอบครัวล่มสลาย เราเรียกเด็กเหล่านี้ว่าลูกทรพี เกิดมาเพื่อล้างแค้น เมื่อเขาเกิดมาแล้วสิ่งที่พ่อแม่ทำได้คือการให้อภัย ดังนั้นอย่าได้ผูกเวรไว้กับเขา เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ภายนอกยังพอป้องกันได้ แต่นี่เกิดมาเป็นลูกหลานในบ้านในตระกูลแล้ว อย่าทำร้ายใคร อย่าฆ่าแกล้งกัน เพราะต่างคนต่างรักตัวกลัวตายเช่นกัน 3. ลูกน้อยเกิดมาเพื่อทวงหนี้พ่อแม่ ชาติก่อนพ่อแม่เป็นหนี้ไว้ไม่ใช้คืน ชาตินี้เขาจึงมาเพื่อทวงหนี้ ถ้าเป็นพ่อแม่เป็นหนี้น้อย ลูกน้อยเกิดมาแค่ไม่กี่ปีเขาก็ตาย ต่อให้พ่อแม่รักลูกแค่ไหน เขาก็ไปเมื่อหนี้หมด เขาก็ไป ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยใส่ใจคุณ หากเป็นหนี้เขาเยอะ เลี้ยงจนเติบใหญ่ จบมหาวิทยาลัย เรียนจบวันนั้นก็ตายวันนั้น เขาไม่อยู่รับใช้เรา เพราะมาทวงหนี้ หนี้หมดก็จากไป 4. ลูกน้อยเกิดมาเพื่อใช้หนี้พ่อแม่ เขาเป็นหนี้พ่อแม่ไว้ไม่ได้ใช้คืน เมื่อเขาเกิดมาต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย หาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ หากเป็นหนี้มากก็จะเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดี แต่ถ้าเป็นหนี้น้อยก็เลี้ยงตามอัตภาพ เหมือนที่เราเคยพบเห็นเลี้ยงพ่อแม่ประหนึ่งคนรับใช้ในบ้าน เพราะอะไร เพราะมาใช้หนี้กรรม ลูกประเภทนี้ แม้จะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ก็หล่อเลี้ยงแค่กายไม่หล่อเลี้ยงจิตใจ เลี้ยงดูโดยปราศจากความเคารพ และความกตัญญู ซึ่งต่างจากบุตรที่เกิดมาเพื่อทดแทนบุญคุณ ประเภทนี้ไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงกาย ยังหล่อเลี้ยงจิตใจบุพการีด้วย หลักธรรมในข้อนี้มิใช่เพียงแค่ลูกหลาน ยังรวมถึงญาติพี่น้องและคนรอบข้างทั้งหลาย ที่เราได้รู้จัก และเคยได้อยู่ร่วมกันมา หากแต่เป็นเพราะกรรมที่ก่อกันมาหนักหนาหรือเบาบางเท่านั้นเอง หากบุญคุณความแค้นหนักหนา ก็เกิดมาเป็นสามีภรรยาและลูกหลานพี่น้อง หากบุญคุณและความแค้นเบาบางก็เกิดมาเป็นญาติสนิทมิตรสหาย หรือหากคุณเดินซื้อของในตลาดอยู่ๆคนแปลกหน้า ก็มายิ้มให้คุณ และคุณก็ยิ้มตอบ ล้วนเป็นบุญกรรมแต่ชาติปางก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าขัดหูขัดตา แถมไม่พอใจ ยังทะมึงตาใส่ฝ่ายตรงข้ามอีก นี่ก็ล้วนเป็นบุญกรรมแต่ชาติปางก่อน เมื่อเข้าใจในกฎแห่งกรรมเหล่านี้ เราจะได้ไม่ผูกกรรมด้านดำ แต่จงผูกกรรมด้านขาว ซึ่งเป็นกรรมดีจะดีกว่า แล้วจะแก้ไขอย่างไร หากเราและลูกหลานผูกกรรมที่ไม่ดีต่อกันมาแต่ปางก่อนแล้ว คำตอบก็คือ พาลูกหลานเข้าวัด หมั่นบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ศึกษาพระธรรม เมื่อต่างฝ่ายต่างศึกษาธรรม ย่อมแปรกรรมร้ายให้กลายเป็นกรรมดีได้ ย่อมคลายความจองจำคับแค้นให้สลายคลายลงได้ เช่นนี้เราเรียกว่าธรรมะ เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี การมีลูกดีคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ เด็กที่เกิดมานั้น เกิดมาด้วยสาเหตุที่สำคัญคือเวรกรรม เริ่มจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้ามีศีล ปัญญา ศรัทธา และการให้เท่ากัน จะทำให้ชีวิตคู่ดี และเมื่อมีลูกจะเป็นคนดี แต่ถ้าหากสิ่งสำคัญสี่อย่างนี้ มีไม่เท่ากัน ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีความสุข กลายเป็นคู่เวรคู่กรรม มีลูกก็จะเป็นดีผสมร้าย กลายเป็นเด็กที่สับสน เหมือนกับเด็กเลี้ยงลูกคนละคน แต่ไม่ว่าลูกจะเกิดมาเป็นอย่างไร เมื่อเกิดมาแล้ว เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคน คงปรารถนาให้ลูกมีแต่ความสุข
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกฎ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ